สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์นะคะ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และเปิดไพ่ส่วนตัวในรอบนี้นะคะ แอดไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าปิดรับแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ และช่อง The Tarot of the Prince ช่อง 12 ราศีนะคะ ลงเรื่องความรัก แล้วก็ลงคลิปให้เรียบร้อยนะคะ อัปเดตพลังงานกันที่ช่อง 12 ราศีได้ที่ The Tarot of the Prince ได้เลยนะคะ ในตอนนี้ขณะนี้มาเช็คพลังงานของเขาคนนั้นที่อยู่ในหัวใจของคุณนะคะ มาดู situation ของทุกคนนะคะ คนที่อยู่ในหัวใจของคุณ เป็นยังไง สถานการณ์ความรัก สถานการณ์ความสัมพันธ์ของทุกๆคนเป็นยังไงคะ เรามาดูกัน เดท <laughs> เดทเหรอคะทุกคน อะ เดทค่ะ เกิดอะไรขึ้น Talking Talking a change นะคะ Mirror อ่ะ ไพ่จะออกมาขออีกสัก2ใบ สถานการณ์คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ สถานการณ์ความสัมพันธ์คุณเป็นยังไง Coffee Cup Self Worth Value นะคะ ขออีกสักพอดีกว่านะคะ บางท่านคือเดทใบแรกเลยนะคะ มันจบเหมือนกับว่ามันจบไปแล้ว ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อกันแล้ว 2-3 ปีหรือนานกว่านั้นก็ได้เช่นกันนะคะ แต่บางอย่างมันยังคงอยู่ในใจนะคะ บางท่านก็เพิ่งจะเดทนะคะ เพิ่งจะเดทคุยกัน เพิ่งเจอกันนะคะ กับใครบางคน บางท่านก็กำลังคุยเพื่อเรียนรู้อะไรใหม่ๆกันนะคะ หรือว่าคุยกันมานานแล้วนั่นเองนะคะ บางท่านก็มีเรื่องของ soul connection หรือว่า soul contract นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ บางท่านก็อาจจะคุยกันแล้ว แล้วก็คุยกันแล้วในออนไลน์หรือแล้วก็ได้มาเดทเจอกันตัวจริงแล้วนะคะ แต่บางท่านก็เพิ่งคุยยังไม่ได้เจอกันเลยนะคะ บางท่านก็เหมือนกับว่าอาจจะเจอใครที่มีความรู้สึกพลังงานของความเสียใจแล้วก็เจ็บปวดของกันและกันนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะกำลังดูดูคุยคุยไม่รู้ว่าเขาคนนั้นเป็นยังไงหรือว่าคิดยังไงกับเรานะคะ แบบนั้นนะคะ สถานการณ์ทีนี้มาดูว่าเขาคนนั้นกำลังรู้สึกกับคุณยังไง เขาคนนั้นบางท่านมีประเด็นมี toxic กันด้วย เขาคนนั้นรู้สึกกับคุณยังไงคะ ขอ The Death ก่อนเลยใบแรกค่ะ เขาคนนั้นรู้สึกกับคุณยังไง The Star เขามีความหวังกับคุณ ถึงว่ามันจะนานแล้วนะ Death มันจบ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า the relationship is over, no second chance, grow and transform นะคะ What death is die อือฮึเขามีความหวัง คือเขามีความหวังคิดถึงอยู่นะคะ เหมือนมีความหวังที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ คือ grow and transform มีความหวังที่จะได้เริ่มต้นใหม่ หรือว่ามีความหวังที่ได้ฟื้นฟูกับความรักความสัมพันธ์นะคะ เขายังรู้สึกคิดถึงคุณอยู่นะ มีความรู้สึกถึง ความรู้สึกการเริ่มต้น ความหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ ขอขยาย The Star สักหน่อยค่ะ อีกสักใบ ความรู้สึกของเขาค่ะ ขอขยาย The Star เจ็บ นะเขารู้สึกวิตกกังวล วิตกกังวล นะคะ เศร้า เจ็บ แล้วก็เสียใจ อือฮึ ขอขยายสามดาบสักหน่อยค่ะ ทำไมต้องเป็นสามดาบ สี่ไม้เท้าเขาอยากเจอคุณ เขามีความกลัว นะคะ มีความกลัว แต่ก็ มีความวิตกกังวลค่ะ ว่าเขาจะไม่ได้เจอคุณอีกนะคะ หรือว่าคุณจะไม่ให้โอกาสอีกนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันเป็นการจบห่างกันไป มีความหวัง แต่ก็มีความวิตกกังวล รู้สึกมีความสุข มีความหวัง แต่ก็มีความรู้สึกที่เสียใจ ที่เศร้า ที่แย่นะ เหมือนกับทุกข์ทรมานแล้วก็เสียใจ แล้วก็ Four of Wands นะคะ นั่นก็คือการพบเจอกันได้เฉลิมฉลองกัน มีความสุขกันนั่นเองนะคะ เขาก็ยังรู้สึกถึงคุณ มีความหวังที่ได้เจอนะคะ ทีนี้มา The Date ค่ะเอามาเดทเนี่ยที่เดทนะคะ ขอความรู้สึกของเขาค่ะ ที่รู้สึกถึงคุณ อัศวินเหรียญนะคะ เดทเขายังคงเดินไปอย่างช้าๆนะคะ คนที่ get back out there meeting someone new นะ setting a date เดทออนไลน์นะคุณถ้าคุณคุยกับเขาออนไลน์อยู่คุยอยู่ ยังไม่ได้เจอกันเลยนะคะ Nine of Pentacles มันก็เหมือนกับว่าไปอย่างช้าๆนะคะ ไปอย่างช้าๆ ดูซิว่าอนาคต ระหว่างเราและเขาจะเป็นยังไงนะคะ คือให้วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าจะยังไงนะคะ ก็ไม่ได้แบบรีบร้อนหรืออะไรแบบนั้นนะคะ ความรู้สึกของเขาก็ยังคงแบบ ยังอยากใช้เวลาให้มากกว่านี้ว่าจริง ๆ แล้วคุณกับเขา มันจะไปต่อกันได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะ จะมีโอกาสได้เจอกันหรือเปล่า ขอขยายอัศวินเหรียญค่ะ ความรู้สึกของเขา เขาชอบคุณนะคะ Queen of Cups เขาชอบคุณค่ะ เขาชอบคุณเขาอยากเจอคุณ เหมือนกับว่า ถ้าได้เจอกันแล้ว ถ้าได้คุยกันอยู่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขาชอบคุณ แล้วเขาสนใจในตัวตนของคุณมากๆ แล้วก็อยากที่จะรู้จักคุณไปอย่างช้าๆอัศวินเหรียญนะคะ เป็นไปอย่างช้าๆ ดูซิว่าอนาคตจะเป็นยังไง ไปอย่างมีความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่จริงๆนะคะ ด้วยความที่แบบ อาจจะมาจากโลกออนไลน์ก็ได้ หรือว่าอะไรก็ได้บางอย่างนะ ก็คืออยากที่จะรู้จักคุณให้มากกว่านี้คุณน่ารักนะ เขารู้สึกว่าคุณน่ารัก คุณอ่อนโยน คุณมีเสน่ห์ เขาชอบคุณมากนะคะ ทีนี้มาดู Gramming นะ not showing hand มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างอึดอัดอยู่ตรงนี้นะคะ Poker Face นะคะ เหมือนกับว่า บางท่านอาจจะเหมือนกับ คือดูไม่รู้ว่าเขารู้ว่ารู้คิดยังไง หรือว่ารู้สึกยังไงนะคะ มันเหมือนกับว่าการคุย การพูดจาอะไรบางอย่างอีกครั้ง เหมือนกับว่าต้องการที่จะเปิดเรื่องของการพูดนะคะ คือการคุยการเจรจากันเกิดขึ้น เหมือนกับบางสิ่งบางอย่างมันมีความรู้สึก มันมีความรู้สึกเข้าไม่ถึงอะนะคะ ขอขยาย The Moon ค่ะ 10 ดาบ ในความรู้สึกนะคะ บางท่านอาจจะคนคนนี้เหมือนกับ คุยแล้วก็อาจจะยังไม่รู้เขารู้เรา อาจจะยังไม่ชัดเจนกับอะไรบางสิ่งบางอย่างมากพอมันรู้สึกอึดอัดว่ายังไม่เปิดตัวตนที่แท้จริงของกันและกัน มันยังไม่ได้เห็นอะไรกันมากเลย แล้วมันทำให้รู้สึกว่า อาจจะแบบดูนิ่งๆนะคะ เขารู้สึกว่ามัน ขอความรู้สึกของเขาค่ะ ว้าว Nine of Pentacles เขารู้สึกว่ามันอึดอัดนะมันเหมือนกับว่า อำนาจอยู่ที่คุณเลยนะคะ คือเขารู้สึกว่าเขาเข้าไม่ถึงตัวคุณ เขาไม่รู้ว่าเขาจะจีบคุณยังไง เขารู้สึกว่าคุณ เข้าไม่ถึงนะคะ เขารู้สึกว่าเข้าไม่ถึงตัวตนของคุณนะคะ ด้วยความมีเสน่ห์ ด้วยความสวย ด้วยความเซ็กซี่ของคุณ มันเหมือนกับว่า เอ๊ะ ฉันจะหงายไพ่ใบนี้มา ฉันจะเดาเถอะ คือเดา คาดเดาในตัวตนของคุณไม่ถูกเลย รู้สึกว่าคุณแบบอาจจะไม่ตัดสินใจที่จะคุยกับเขาต่อ คุณจะไม่ไปกับเขาต่อ หรือว่าแบบ จะค้นหาตัวตนคุณยังไงดีนะ อะไรมันมีความอารมณ์อึดอัด มีความจบๆนิ่งๆ มีอะไรที่แบบว่าลึกลับซับซ้อนอยู่ตรงนี้นะคะ มันดูบางอย่าง ทีนี้สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณคือ เขารู้ว่าคุณมี เขารู้ว่า คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักและก็สิ่งที่ดีมากๆ เขารู้ว่าคุณสวย เขารู้ว่าคุณมีเสน่ห์ เขาชอบคุณมากๆนะคะ เขาอยากที่จะทำหรือว่าเดินความสัมพันธ์ให้ดีกว่านี้ หรืออะไรแบบนี้นะคะสำหรับบางท่าน แต่สำหรับบางท่านคนที่คุณคุยอยู่นะคะ คุณอาจจะต้องดูเขาไปยาวๆ ถ้าเกิดว่า เขาคุยแค่เล่นๆ หรือเขาคุยแบบจริงจังนะคะ เพราะฉะนั้นสัญชาตญาณของคุณชัดเจนมากๆเหมือนกันว่าคุณจะรู้ได้ด้วยตัวคุณเองว่าเขาจะไปยังไง เพราะฉะนั้นขอให้คุณรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณดูเขาไม่ออกเหมือนกัน แล้วเขาก็ดูแบบปิดๆเปิดๆไปๆมาๆแบบนี้นะคะ ขอให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณของคุณนะคะ มองหลักการและความเป็นจริงนะคะ ความรู้สึกบางอย่างที่มันลังเลที่มันรู้สึกแบบไม่ใช่อ่ะ เอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย มีแต่คำถาม มันรู้สึกมันไม่กระจ่างเลยนะคะ นั่นแหละ คุณต้องดูเขาไปก่อน คุณยังไม่ต้องเทความรู้สึกอะไรนะคะ ดึงความรู้สึกของตัวเองกลับมา ให้เชื่อมั่นในตัวเอง ให้เชื่อมั่นในตัวคุณเองมากที่สุด เพราะว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดี แล้วก็ที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณตัดสินใจด้วยนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่า คนที่คุณคุยมันมีความรู้สึก ไม่ใช่หรือว่าแบบ ระแวงอะไรแบบนี้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าหวั่นไหวแล้วก็ไปไปมาๆดู จับ ดูไม่ถูกเลยว่าคืออะไรยังไงนะคะ อาจจะยังเพิ่งรู้จักหรือว่าอาจจะรู้จักมานานแล้วแต่ว่ามันยังคลุมเครือนะคะ แต่ว่าเขามองว่าคุณรู้สึกว่าเขามองคุณว่าเขา เข้าไม่ถึงตัวตนคุณจริงๆ แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เขายังรู้สึกอยากที่จะคุยเหมือนกันคุยกันเริ่มต้นคุยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทีนี้มาดูอีกค่ะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณ สี่เหรียญนะคะ Mirror มันเป็นเหมือนกับว่าใคร เก้าดาบ ขยายเก้าดาบค่ะ The Magician มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องราวของการส่องนะคะ การมองนะคะ บางอย่างเกิดขึ้น เหมือนกับว่าบางท่านอาจจะมีในเรื่องราวของ Soul Connection หรือว่า Soul Contract นะคะ เหมือนกับว่ารู้สึกถึงคุณนะคะ หวงแหนคุณ มีความวิตกกังวลกับคุณ มีความห่วงใย มี การกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ บางอย่างในความรู้สึกของเขา เขารู้สึกคิดถึงคุณ รู้สึกแบบเป็นห่วงอะ แล้วก็กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ อย่างที่บอกนะคะ มีการแบบ มันมีความรู้สึกทรมานนะคะ ยังไงบอกไม่ถูกกับความรู้สึกทรมานหัวใจนะคะ ทรมานเกี่ยวกับความคิดกระสับกระส่ายนะคะ อารมณ์แบบนั้นนะคะ ขยาย The Magician ค่ะ The World นะคะ ส่องคุณ ดูคุณในโลกโซเชียลนะคะ เหมือนกับไป แอบสอดแนมอะไรบางอย่าง แล้วทำให้รู้สึกว่ารู้สึกแย่ แล้วก็นอนไม่หลับ รู้สึกเป็นกังวลนะคะ ได้แต่เก็บเอาไว้ในใจ The World นะคะ ก็ได้แต่ แอบดู แอบเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับคุณนะคะ อยู่ในใจเขารู้สึก แบบมันมีความรู้สึก กระวนกระวายถึงกระวนกระวายหา มันทำให้แบบ มันเกินเอื้อมเหลือเกินบางอย่างนะได้แต่หวงแหน ได้แต่เก็บความรู้สึกเอาไว้ เพราะว่ายังทำอะไรไม่ได้ The World นะคะ อยากพบเจอ อยากที่จะ ได้ take action อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพราะว่าขึ้น The Magician ด้วยนะคะ หาวิธีที่จะได้เจอคุณ หาวิธีที่ได้คุย ได้ติดต่อสื่อสาร หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณ และเขามีโอกาสอีกครั้งนะคะ กำลังหาวิธีอยู่ สำหรับบางท่านที่รู้สึกว่าเหมือนเป็น Soul Connection หรือว่า Soul Contract นะคะ ทีนี้เรามาดูอีกค่ะ Coffee Cups เขารู้สึกกับคุณยังไง Four of Cups นะคะ ขยาย Four of Cups ขยาย The Hierophant Four of Cups Coffee Cups Meeting Talking นะคะ Feeling เขาอยากเจอคุณนะ เขาอยากคุยกับคุณมากเลยนะ คือเหมือนกับว่าบางท่านอาจจะยังไม่เจอกัน เจอกันยังไม่ได้ หรือว่าอยากที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เห็นไหมเอ่ย เป็นพลังของเรื่อง Divine Masculine นะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะอยู่ไกลจากเขาก็ได้ คุณกับเขาอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ อยากจะสร้างโมเมนต์ขยับสถานะความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ รู้สึกว่า อยากเจอคุณ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ มีความรู้สึกพิเศษนะคะ มันเป็นความรู้สึก special พิเศษบางสิ่งบางอย่างที่เขารับรู้ได้ว่าคุณไม่เหมือนใครนะคะ เหมือนกับว่าเขาอยากเจอนะคะ มันเป็นเหมือนนอยๆงอนๆอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับบางท่านที่เหมือนมีความรู้สึกว่า ยังไม่เจอกันเลยนะคะ ยังไม่เจอกันนานแล้วแบบนี้นะคะ ซึ่งหาโอกาสที่จะเจอคุณอยู่ หาโอกาสที่พัฒนาความสัมพันธ์ อยากที่จะนัดมาเจอนะคะ เหมือนกับว่า นัดมาเจอมาคุยมาวางแผนอนาคตร่วมกันนะ เพราะว่าบางท่านอาจจะคุยกันมานานแล้ว หรือว่า รอคอยอนาคตในช่วงจังหวะเวลาชีวิตที่จะได้ขยับสถานะกัน หรือว่าวางแผนอนาคตร่วมกันแบบจริงจังนะคะ เขารู้สึกว่า คุณคือคนที่เขาอยากมีไว้ในอนาคตนะคะ เหมือนกับจะอยากพยายามทำอะไรสักอย่างให้มันกลายเป็นจริงนะคะ ทีนี้มาดูความรู้สึกของเขา กับสถานะสุดท้ายความรู้สึกของเขาค่ะ สองดาบนะคะ Time to heal ขยายสองดาบ สองไม้เท้า บางท่านอาจจะรู้สึกว่าลังเลนะคะ กับบางอย่าง นะคะ เขารู้สึกว่า บางท่านอาจจะอยู่ไกลกันนะคะ อยู่ไกลกันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ เคยเจ็บเคยเสียใจกันมานะคะ แล้วก็มีบางสิ่งที่เหมือนกับว่าต้องทำเยอะแยะมากมาย และความห่างไกลหรืออะไรด้วยก็ตามแต่มันทำให้รู้สึกว่าเขารู้สึก มันเป็นเหมือน 11 11อะนะคะ Twin Flame บางอย่างที่เหมือนกับว่าต่างคนต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างรอคอยที่จะกลับมาพบเจอกันและกัน เป็นความรู้สึกแบบนั้นนะคะ เหมือนกับว่าคุณและเขาได้เรียนรู้ อะไรบางอย่างของตัวเองนะคะ เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณกำลังมองหาสิ่งที่คุณกำลังตามหาอยู่อะมันคือตัวตนของคุณจิตวิญญาณของคุณ เพราะว่า 11 11 ขึ้นนะคะ Twin Flame บางสิ่งอย่างที่เขารู้สึกคุณรู้สึกถึงคุณ คิดถึงคุณ แล้วก็อยากที่จะได้พบเจอกับคุณในอนาคต แล้วก็เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขาได้เรียนรู้หรือว่าที่เขากำลังทำนะตอนนี้มันส่งผลพลังให้เขามีความรู้สึกพิเศษบางอย่างในตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวตนของตัวเองนะคะ คุณทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อตัวเองนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองมากๆในตอนนี้ นั่นหมายถึงว่า อีกฝั่งหนึ่งของจิตวิญญาณของคุณก็กำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อตัวเองเป็นพลังงานที่เติมเต็มจริงๆ แล้วก็รอคอยที่จะได้มาพบเจอกัน ขอขยายสองไม้เท้าค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณและเขามีความเหมือนกันคล้ายกัน แล้วก็ ว้าว เห็นไหมคะ The Lovers ค่ะ แล้วก็ Three of Cups รอจังหวะเวลาของ Divine Timing นะคะ Twin Flame ที่จะได้มาพบเจอกัน คุณและเขามีความ คือคุณและเขาความรู้สึกตรงกันในตอนนี้ อาจจะ ลุยในเรื่องของการงาน อาจจะลุยในเรื่องของวิถีชีวิตอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ การแบบพัฒนาตัวเองให้ไต่ระดับในเรื่องของจิตวิญญาณแล้วก็โลกของความเป็นจริง ภารกิจบางสิ่งอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่ามันขึ้นในเรื่องของ shadow work time to heal นะคะ self worth and value เพราะฉะนั้นคุณค่าในตัวตนของคุณที่เติมเต็มแล้ว divine timing จะนำพาให้คุณและเขามาพบเจอกัน มันเป็นความรักความผูกพัน แล้วก็ Three of Cups แล้วก็ Three of Cups เห็นไหมคะ รอเวลาที่จะได้พบเจอกัน รอเวลาที่ได้เฉลิมฉลองความรักความสัมพันธ์ ด้วยกันนั่นเอง นี่คือความรู้สึกเขารู้สึกคิดถึงคุณนะ Twin Flame ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกหรือว่ารอคอยพลังงาน Twin Flame อยู่นะคะ เขารู้สึกเหมือนที่คุณรู้สึก ถ้าคนนี้คุณยุ่งกับงานเขาก็ยุ่งกับงานนะคะ คุณเป็นยังไงเขาก็เป็นแบบนั้น นี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกนะคะ strong energy มากๆเลยนะคะกับใครบางคนที่เขารู้สึกถึงคุณบางอย่างนะคะ นี่คือความรู้สึก ของเขาคนนั้นนะคะที่อยู่ในหัวใจของคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะทุกคนสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกคนมีพลังงานดีๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ